สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมคิดว่า หลายคนน่าจะเคยเจอ หรือกำลังเผชิญหน้าอยู่ นั่นก็คือเรื่องของความสมบูรณ์แบบ หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเป้าหมายที่ควรไขว่คว้า เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผมอยากจะบอกว่า ความสมบูรณ์แบบมันอาจจะเป็นกับดักที่ฉุดรั้งเราไว้ มากกว่าที่จะผลักดันเราไปข้างหน้าก็ได้ ลองคิดดูนะครับ เวลาที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะต้องทำให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ เรามักจะจมอยู่กับการวางแผน การเตรียมตัว การแก้ไขรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่บางครั้งมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น จนสุดท้ายแล้วเรากลับไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย หรือทำไปได้นิดเดียว ก็ท้อแท้ เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันยังไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราต้องการ ผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนครับ สมัยเรียน ผมตั้งใจว่าจะต้องได้คะแนนเต็มทุกวิชา ต้องทำรายงานออกมาดีที่สุด ต้องตอบคำถามอาจารย์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำทุกครั้ง ผลก็คือผมเครียดมาก กดดันตัวเองอย่างหนัก และสุดท้ายแทนที่ผมจะมีความสุขจากการเรียนรู้ ผมกลับกลายเป็นคนที่กลัวการสอบ กลัวการถูกตัดสิน และกลัวความผิดพลาด ตอนทำงานก็เหมือนกันครับ ผมอยากจะสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบ อยากจะได้รับคำชมจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าผมเก่ง ผมมีความสามารถ แต่พอทำไปได้สักพัก ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป มันยากเกินไป และมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้ทุกอย่างออกมา perfect ผมเริ่มหมดไฟ เริ่มเบื่อหน่าย และเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี้ มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกแบบเดียวกับผมนะครับ ความรู้สึกว่าเราต้องเก่ง ต้องดี ต้องสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ ความรู้สึกว่าเราต้องให้คนอื่นพอใจ ต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง ความรู้สึกเหล่านี้มันกดดันเราทำให้เราไม่มีความสุข และทำให้เราสูญเสียเป็นตัวตนไป แล้วทำไมเราถึงต้องดิ้นรนเพื่อความสมบูรณ์แบบขนาดนั้น ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะสังคมที่เราอยู่ครับ สังคมมักจะยกย่องคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เก่ง คนที่ perfect และมองข้ามคนที่ล้มเหลว คนที่ผิดพลาด หรือคนที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเราต้องแข่งขัน เราต้องเอาชนะ เราต้องเป็นที่หนึ่ง เพื่อที่จะได้รับการยอมรับและชื่นชม แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกครับ ทุกคนล้วนมีข้อดีข้อเสีย มีความสามารถและความอ่อนแอที่แตกต่างกันไป การที่เราพยายามที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับการที่เราพยายามที่จะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเอง มันเป็นการฝืนธรรมชาติ แล้วมันไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ในระยะยาว ยิ่งไปกว่านั้น การที่เราหมกมุ่นอยู่กับความสมบูรณ์แบบ มันยังทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ อีกมากมาย เพราะเรามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม มัวแต่กลัวความผิดพลาด จนสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ในขณะที่คนอื่นเขากล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองผิดลองถูก และเรียนรู้จากประสบการณ์ ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรตั้งเป้าหมาย หรือเราไม่ควรพยายามให้ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ เราควรจะมองความสมบูรณ์แบบในมุมมองที่แตกต่างออกไป เราควรจะมองว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ไม่มีอยู่จริง เราควรจะปล่อยวางความคาดหวังที่สูงเกินไป และหันมาให้ความสำคัญกับความก้าวหน้ามากกว่า แทนที่จะพยายามทำให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ เราควรจะตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย แต่สามารถทำได้จริง และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย เราควรจะเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองต่อไป นอกจากนี้เราควรจะให้ความสำคัญกับลงมือทำมากกว่าการคิด เพราะการลงมือทำจะทำให้เราได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์ และได้เห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นอย่างไร มันก็มีคุณค่ามากกว่าการที่เรามัวแต่คิดวางแผน แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องการเขียนหนังสือนะครับ สมัยก่อนผมอยากจะเขียนหนังสือที่สมบูรณ์แบบ อยากจะเขียนหนังสือที่ทุกคนต้องชอบ อยากจะเขียนหนังสือที่ขายดีติดอันดับ แต่พอเริ่มเขียนจริง ๆ ผมก็พบว่ามันยากมาก ผมเขียนเขียน ลบลบ แก้แล้วแก้อีก จนสุดท้ายผมก็ท้อแท้และเลิกล้มไป แต่พอผมเปลี่ยนมุมมองใหม่ ผมเลิกคิดถึงเรื่องความสมบูรณ์แบบ และหันมาให้ความสำคัญกับเขียนให้จบ ผมตั้งเป้าหมายว่าจะเขียนให้ได้อย่างน้อยวันละ ห้าร้อย คำ ไม่ว่าเนื้อหาจะดีหรือไม่ดีก็ช่างมัน ขอแค่เขียนให้จบก่อน แล้วค่อยมาปรับปรุงแก้ไขทีหลัง ปรากฏว่าวิธีนี้ได้ผลครับ ผมสามารถเขียนหนังสือจบได้จริง ๆ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่ผมเคยหวังไว้ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และมันทำให้ผมได้เรียนรู้มากมาย เกี่ยวกับการเขียน การเล่าเรื่อง และการพัฒนาตัวเอง ผมอยากจะบอกว่าความสมบูรณ์แบบมันเป็นแค่จุดหมายปลายทางที่ไม่มีอยู่จริง แต่ความก้าวหน้าคือการเดินทางที่มีความหมายและคุณค่ามากกว่า เราควรจะสนุกกับการเดินทางพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ และอย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุดของเรา นอกจากนี้ผมอยากจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักตัวเอง และให้กำลังใจตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะได้รับการยอมรับและรักจากคนอื่น เราเป็นเราในแบบที่เราเป็นก็ดีอยู่แล้ว เราควรจะชื่นชมตัวเองในสิ่งที่เราทำได้ ให้กำลังใจตัวเองในวันที่เราท้อแท้ และอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถปล่อยวางความคาดหวังในความสมบูรณ์แบบ และหันมาให้ความสำคัญกับความก้าวหน้า การลงมือทำและการรักตัวเอง เราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าที่เราเคยคิดไว้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดสั้นๆ ไว้ว่า อย่าปล่อยให้ความสมบูรณ์แบบมาขัดขวางความสุขและความสำเร็จของคุณ จงกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองผิดลองถูก และจงเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยากจะขยายความเรื่องความผิดพลาดอีกสักหน่อยนะครับ หลายคนมองว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องน่าอาย เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราไม่เคยทำผิดพลาดเลย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่ควรปรับปรุงแก้ไข ความผิดพลาดช่วยให้เรามองเห็นจุดอ่อนของตัวเอง ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และช่วยให้เราพัฒนากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายในอนาคต ผมเคยอ่านเจอคำคมที่น่าสนใจประโยคนึง เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด คือคนที่ทำผิดพลาดมากที่สุด ฟังดูเหมือนจะขัดแย้งกับความรู้สึกของเรา แต่ถ้าเราลองคิดดูดีๆ มันก็มีเหตุผลอยู่เบื้องหลัง คนที่กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ย่อมมีโอกาสที่จะทำผิดพลาด มากกว่าคนที่เอาแต่ทำตามสิ่งที่คนอื่นเคยทำสำเร็จมาแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน คนที่กล้าที่จะเสี่ยง ก็มีโอกาสที่จะค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นกัน ดังนั้นแทนที่จะกลัวความผิดพลาด เราควรจะมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองต่อไป สิ่งสำคัญคือ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด เรียนรู้ที่จะวิเคราะห์หาสาเหตุของความผิดพลาด และเรียนรู้ที่จะปรับปรุงแก้ไข เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำรอยเดิม นอกจากนี้เราควรจะสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ในองค์กรหรือในทีมของเรา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สนับสนุนให้ทุกคน กล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น และกล้าที่จะทำผิดพลาด โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิหรือถูกลงโทษ เพราะเมื่อเราสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ทุกคนก็จะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ผมอยากจะยกตัวอย่างบริษัทพิกซาซึ่งเป็นบริษัทผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ความสำเร็จของพิกซาไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากการที่บริษัทให้ความสำคัญกับการทดลอง การเรียนรู้ และการแก้ไขข้อผิดพลาด เอ็ด คัตมู ผู้ร่วมก่อตั้งพิกซาเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณไม่ทำผิดพลาด แสดงว่าคุณไม่ได้ทำอะไรใหม่เลย พิกซาสนับสนุนให้ทีมงานกล้าที่จะเสนอไอเดียใหม่ๆ กล้าที่จะทดลองเทคนิคใหม่ๆ และกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของกันและกันอย่างตรงไปตรงมา พิกซามีกระบวนการที่เรียกว่า Brain Trust ซึ่งเป็นการประชุมที่ผู้กำกับและทีมงานจะนำเสนอผลงานที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนร่วมงานอย่างเปิดใจ จุดประสงค์ของการประชุม Brain Trust ไม่ใช่การบอกว่าใครทำอะไรผิด แต่เป็นการช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ พิกซ่าเชื่อว่าความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ และการเรียนรู้คือสิ่งที่ทำให้บริษัทพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่ทำให้พิกซาสามารถสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันที่สร้างสรรค์และน่าประทับใจออกมาได้อย่างมากมาย ดังนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองต่อไป อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด เพราะความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุดของเรา อีกประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หลายครั้งที่เราจมอยู่กับความรู้สึกว่าเราไม่เก่ง ไม่ดี ไม่สมบูรณ์แบบ ก็เพราะเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เราเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดี เราก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และทำร้ายจิตใจตัวเอง ทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน ทุกคนมีความสามารถและความอ่อนแอที่แตกต่างกัน ทุกคนมีเป้าหมายและความฝันที่แตกต่างกัน การที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มันเหมือนกับเราที่พยายามจะตัดสินคุณค่าของตัวเองด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น ผมเคยอ่านเจอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของนักวิ่งสองคน คนหนึ่งเป็นนักวิ่งที่มีพรสวรรค์ วิ่งเร็วและชนะการแข่งขันมามากมาย อีกคนหนึ่งเป็นนักวิ่งที่ไม่มีพรสวรรค์ วิ่งช้าและไม่เคยชนะการแข่งขันเลย
นักวิ่งที่มีพรสวรรค์รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เขาคิดว่าตัวเองเก่งและเหนือกว่านักวิ่งคนอื่น ส่วนนักวิ่งที่ไม่มีพรสวรรค์รู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง เขาคิดว่าตัวเองไม่มีค่าและไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่แล้ววันหนึ่ง นักวิ่งทั้งสองก็ได้พบกับนักวิ่งที่แก่กว่าและมีประสบการณ์มากกว่า นักวิ่งที่แก่กว่าได้ให้คำแนะนำแก่นักวิ่งทั้งสองว่า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต นักวิ่งที่แก่กว่าอธิบายว่า การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะทำให้คุณรู้สึกอิจฉา ริษยา และไม่มีความสุข แต่การเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต จะทำให้คุณเห็นพัฒนาการของตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป นักวิ่งทั้งสองลองทำตามคำแนะนำของนักวิ่งที่แก่กว่า ปรากฏว่ามันได้ผล นักวิ่งที่มีพรสวรรค์เลิกคิดถึงเรื่องการแข่งขัน และหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เขากลายเป็นนักวิ่งที่เก่งกาจยิ่งกว่าเดิม ส่วนนักวิ่งที่ไม่มีพรสวรรค์เลิกท้อแท้และสิ้นหวัง เขาหันมาให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อม และพยายามที่จะเอาชนะตัวเองในแต่ละวัน เขากลายเป็นนักวิ่งที่แข็งแกร่งและมีความสุข เรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เราไม่ควรเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราควรจะเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต เราควรจะให้ความสำคัญกับพัฒนาการของตัวเอง และเราควรจะภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่ง ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือเราต้องรักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ถ้าเราทำได้เราก็จะสามารถเอาชนะความท้าทายต่างๆ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ความสมบูรณ์แบบมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ไม่มีอยู่จริง อย่าปล่อยให้มันมาขัดขวางความสุขและความสำเร็จของคุณ จงกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองผิดลองถูก และจงเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ